วิดีโอนี้จะมาสอนการบันทึกข้อมูลลงบนโทรศัพท์มือถือ Android โดยใช้ Shared Preferences นะครับ มาดูตัวอย่างการบันทึกข้อมูลกันเลยครับ การเตรียม Layout ไว้เรียบร้อยแล้วครับผมเป็น Edit Text นะครับสำหรับช่องกรอกพินนะครับ จะใส่ได้แค่ตัวเลขแล้วก็ใส่ได้สูงสุด 6 หลักครับ แล้วก็ปุ่ม Save Button นะครับ Save Pin จะเป็นปุ่ม Save Pin ครับ ต่อมาจะเป็นปุ่ม Local Pin นะครับผมเป็นปุ่มที่ดึงข้อมูลที่เซฟไว้ในเครื่องนะครับมาแสดง อีกปุ่มหนึ่งก็จะเป็นปุ่ม Remove Local Pin นะครับ เป็นปุ่มลบข้อมูลพินที่เซฟอยู่ในเครื่องครับ ก่อนอื่นให้มาที่ build.gradle module app ครับ ไปที่แท็ก Android ครับ ในปีกาเลื่อนลงมาล่างสุดครับ เพิ่มคำว่า View Binding ลงไปครับ เปิดปีกาครับ พิมพ์คำว่า enable เท่ากับ true จากนั้นกด sync now ครับ รอโปรเจกต์ประมวลผลสักครู่หนึ่งครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม มาที่ไฟล์ Kotlin ครับ ผมจะประกาศตัวแปร binding ของ layout XML นะครับ พิมพ์ private ret init var ครับตัวนี้ครับ binding ตามด้วยโคลอน จากนั้นจะเรียกตัว layout นะครับ พิมพ์ activity ครับ เราจะไม่มองตัว underscore นะครับ พิมพ์ main ได้เลยครับ ตามด้วย binding จากนั้นจะมา init ค่าให้กับ binding ครับ พิมพ์ binding เท่ากับ activity main binding dot inflate ใส่คำว่า layout inflater ครับ ใน set content view เปลี่ยน r.layout เป็น binding.root นะครับ ต่อมาจะประกาศตัวแปรสำหรับ Shared Preference ครับ พิมพ์ private let init var share preference colon ตามด้วย share preference ครับ ต่อมาจะ init ค่าให้กับ share preference ครับ เรียก share preference เท่ากับครับ get share preference นี่ครับ ตัวแรกครับ เลือกไปครับ double quote ครับ ใส่เป็น preference ใส่ลูกน้ำครับ ตามด้วยคำว่า context dot mode underscore private ครับ ต่อมาเราจะมาเขียนฟังก์ชัน save pin ครับ คือผมจะให้กดปุ่มแล้วจะมีการ save pin นะครับ ก่อนอื่นเลยไปสร้างฟังก์ชันก่อน พิมพ์ว่า private fun ขอตั้งชื่อว่าเป็น save local pin ครับ วงเล็บ ครับ ก็เปิดปีกกาครับ จากนั้นผมจะประกาศตัวแปร เราจะดึงข้อมูลจากตัว edit text ก็คือ var pin edit text เท่ากับ binding dot pin edit text dot text dot to string ครับ ต่อมานะครับจะประกาศตัวแปรสำหรับเก็บข้อมูลครับว่า local share preference colon share preference ตัวบนครับ dot editor ครับ เท่ากับ share preference dot edit ครับ จากนั้นจะเรียกตัวแปรที่ประกาศไว้มาใช้งานนะครับ ก็คือตัว local share preference dot เราจะทำการเซฟข้อมูล ในรูปแบบของ string พิมพ์คำว่า put string ครับ จะมีให้ใส่ 2 เงื่อนไขนะครับ ก็คือจะต้องใส่คีย์ครับ ขอตั้งชื่อว่าเป็น pin นะครับ ในส่วนของข้างหลังจะใส่เป็นค่าที่จะเก็บลงไปนะครับ ก็คือ pin edit text ครับ ต่อมาเรียก local share preference ครับ dot apply ครับ จากนั้นครับ ไปดูตัว layout ครับ ว่าชื่อปุ่มเป็นชื่ออะไรครับ ก็คือปุ่ม save pin นะครับ เรียก binding dot save button นะครับ dot set on click listener ครับ ครับด้านบนครับ ต่อมาเรียกฟังก์ชันที่ประกาศไว้ก็คือ save local pin ครับ จากนั้นผมขอเพิ่มเป็นตัว toast นะครับ หลังจากกดปุ่มเสร็จแล้วจะให้ขึ้น toast พิมพ์ toast dot make text ครับ ใส่เป็น this ลูกน้ำครับ แล้วก็double quote คำที่จะแสดงขอใส่เป็นคำว่า save ครับ ใส่ลูกน้ำ toast dot length long ครับ เลือกอันบนครับ ตามด้วยคำว่า dot show ครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ผมจะลองรันดูครับ โดยผมได้มีการต่อเครื่อง device ก็คือเครื่อง Xiaomi ไว้นะครับ กดรันครับ กด install ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ผมจะลองพิมพ์ค่า 1 2 3 4 5 6 ลงไปครับ จากนั้นกด save pin จะเห็นว่าเราได้ทำการเซฟข้อมูลลงในเครื่องของ device เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาผมจะเรียกตัว pin ที่เซฟในเครื่องมาแสดงครับ ต่อมาจะมาเพิ่มฟังก์ชันครับ พิมพ์ private fun get local pin ครับ วงเล็บ เปิดปีกา ประกาศตัวแปรครับ พิมพ์ val local pin colon ตามด้วย string question mark เท่ากับ เราจะเรียกตัวแปรที่ประกาศไว้ด้านบนนะครับ พิมพ์ share preference dot get string ครับ จากนั้นใส่ตัวคีย์ที่เราได้พุทตัว pin เก็บไว้นะครับ ผมจะต้องเป็นชื่อเดียวกันครับ ก็คือ pin pin ด้านบนเนี่ยครับ ใส่คำว่า pin จากนั้นลูกน้ำครับ ใส่ค่า default เป็น string เปล่าๆไว้ก็ได้ครับ จากนั้นเรียก toast dot make text ครับ ใส่ this ตามด้วยลูกน้ำ จากนั้นผมจะแสดงตัว local pin เลยครับ หยิบ local pin มาแสดงเลยครับ local pin ใส่ลูกน้ำ toast dot length long ครับ แล้วก็ dot show จากนั้นจะเรียกตัวปุ่มมาทำการ set on click ครับ จะเป็นปุ่ม local pin นะครับ เรียก binding dot local button ครับ set on click listener เปิดปีกาครับ จากนั้นเรียกฟังก์ชัน get local pin มาครับ get local pin ก็เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับฟังก์ชัน get local pin จากนั้นผมจะทำการลองรันอีกครั้งนึงครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมจะลองใส่เลข 5 6 ตัวดูครับ จากนั้นกด Save Pin ครับ เซฟเรียบร้อยครับ จากนั้นลองกดปุ่ม Local Pin ดูครับ จะแสดงตัว pin ที่เซฟไปในเครื่องนะครับ เป็น 5 6 ตัวครับ ลองกดอีกครั้งนึงครับ ก็แสดงขึ้นมาเรียบร้อยแล้วครับผม จากนั้นผมจะทำการลบ Local Pin นะครับ มาเพิ่มฟังก์ชันครับ พิมพ์ private fun remove local pin ครับ วงเล็บ จากนั้นเปิดปีกาครับ ครับ แล้วก็ประกาศตัวแปรครับ var local pin colon share preference ครับ ตัวนี้นะครับ เลือกเลยครับ dot editor ครับ เท่ากับ share preference Dot edit ครับ จากนั้นเรียก local pin ครับ Dot remove ครับ จากนั้นใส่ตัว key ที่เรา put ตัว pin ลงไปเก็บไว้ในเครื่องครับ ก็คือตัว pin ครับ ใส่คำว่า pin ลงไปครับ จะต้องตรงกันนะครับ จากนั้น เรียก local pin ครับ dot apply ครับ พิมพ์ toast dot make text ครับ ใส่เป็น this ลูกน้ำครับ ตรงนี้ขอใส่เป็นคำว่า remove ครับ ลูกน้ำครับ toast dot length long ครับ ตัวด้านบนครับ แล้วก็ dot show ครับ จากนั้นนะครับจะเรียกตัวปุ่มมาทำการ set on click นะครับ เป็นปุ่ม remove button ครับ ครับพิมพ์ binding dot remove local button ครับ ตัวนี้ครับ แล้วก็ dot set on click listener ครับ เปิดปีกาครับ เรียกฟังก์ชัน remove local pin มาใช้ครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ผมจะทำการลองรันใหม่ครั้งนึงครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับผม จะลองใส่เลข1ถึง6ดูครับ จากนั้นกด save pin ครับ จากนั้นกด local pin ครับ จะเห็นว่า 1-6 มีการแสดงขึ้นมานะครับ จากนั้นกดปุ่ม remove ครับ ก็จะถูก remove ไปแล้วครับ จากนั้นกดปุ่ม local pin อีกครั้งนึงครับ ก็จะเห็นว่าตัว pin ที่เซฟไว้ในเครื่องถูกลบไปแล้วครับ ลองกดอีกครั้งนึงครับ ก็จะถูกลบไปแล้วนะครับผม จากนั้นกดปุ่ม save pin ครับ กดปุ่ม local pin ครับ ก็จะแสดงเหมือนเดิมครับ จากนั้นกดปุ่ม remove local pin ครับ จากนั้นกดปุ่ม local pin ครับ ก็ทั้งหมดนี้ก็เป็นการยกตัวอย่างการบันทึกข้อมูล การดึงข้อมูล การลบข้อมูล โดยใช้ Shared Preference ของ Android ครับ